รู้ไหมว่าการที่เราจะร้องเพลงได้ดีเราต้องแกะเพลงนะคะ การแกะเพลงเนี่ยเป็นงานงานหนึ่งของนักร้องเลยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแค่ว่าเฮ้ยคุณฟังมาแล้วคุณร้องได้เลยไม่นะ มันต้องเอาเนื้อเพลงมานั่งเจาะกันเลยนะ แต่ทีเนี้ยครูเนี่ยก็ฟังด้วยจิตใต้สำนึกเพราะครูเป็นระดับแบบระดับครูไงครูก็เลยไม่ต้องเอาเนื้อมาแกะครูก็เปิดฟังในศาสตร์ของ NLP ครูจะไม่อธิบายคำว่า NLP นะ ไปหาดูใน Google ในศาสตร์ของ NLP เนี่ยครูบอกว่าเราต้องฟังเพลง 21 รอบ เปิดให้มัน repeat วนไป โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปจดจ่อ ไม่ต้องเอาหน้าไปจิ้มกับมัน ฟังให้มันสบายๆเพลินๆ ฟังแล้วก็ทำงานบ้านไป ฟัง 21 ครั้ง ไม่ต้องนับก็ได้ว่า 21 หรือเปล่า แต่เปิดมันทั้งวันไปเลยละกัน คุณเปิดฟังมันไปเรื่อยๆ รอบแรกมันอาจจะไม่เพราะก็ได้ บางเพลงนะ แต่ฟังมาฟังไปเฮ้ยมันเพราะว่ะ นี่เป็นการทำงานของจิตใต้สำนึกเป็นแบบนี้จริงๆ การฟัง 21 ครั้งเนี่ยมันจะได้ระบบ Auto Pilot Auto Pilot คืออะไร คือการที่เราจะได้พฤติกรรมใหม่แบบที่เราไม่ต้องบังคับมันอีกเลยทำไป 21 ครั้งเหมือนเดิมเวลาเดิมทุกวัน เมื่อเราทำต่อเนื่อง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  ทุกๆวันจนครบ 21 วัน 21 ครั้งนั่นคือ Auto Pilot คือมันจะเป็นอัตโนมัติ คุณจะได้พฤติกรรมใหม่ที่เป็นคุณเลย ดังนั้นการแกะเพลงของครูครูบอกว่าเฮ้ยฟัง 21 รอบนะ แต่คุณไม่ต้องไปฟัง 21 วันวันละรอบ คุณฟังวันเดียว 21 รอบไปเลยนะคะ เพราะว่าเพลงมันมีความยาวแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นเอง นี่คือศาสตร์ NLP อย่างหนึ่งคนที่บอกว่าเฮ้ยครูทำไมถึงอยากจะร้องเพลงเสียงสูงได้จังเลย แล้วคุณเคยหัดร้องเพลงเสียงสูงหรือยัง หรือว่าไปแตะมันแล้วพยายามไม่ถึง แล้วท้อเลิกมัน คือแบบพอรู้ว่าเสียงสูงปุ๊บเนี่ยไม่ไหวละ ไม่เอา ไม่ทำ ไม่ไปต่อ แล้วเส้นเสียงมันจะจำได้ยังไงอ่ะ คุณไม่เคยไปมันอ่ะ กายภาพเนี่ย เส้นเสียงเราเนี่ย มันไม่เคยไปแตะตรงนั้นเนี่ย มันจะทำได้อย่างไร คุณเคยที่จะลองมันเนี่ย แต่ถ้าคุณเข็ดขยาดกับมัน คุณไม่ไปมันอีก คุณก็จะไปไม่ถึงมันนะ มันไม่มีใครที่แบบว่าร้องเพลงเสียงสูงได้ตั้งแต่ตอนแรกเลย หรือร้องเพลงเสียงต่ำได้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ถ้าไม่มีการฝึกฝนนะ เสียงต่ำก็ยาก เสียงสูงก็ยาก ไม่มีอย่างใดง่ายเลย เสียงต่ำเนี่ย ถ้าคุณไม่เคยล้วงให้มันลึกๆเนี่ยมันจม จมในคำนี้หมายความว่าคำมันหาย พอลงเสียงต่ำปุ๊บบางคนเนี่ยเร้นเสียงกว้างในทางเสียงสูง ขึ้นเสียงสูงร้องได้กังวานเลย แต่พอลงต่ำลงไม่ได้ เพราะไม่เคยไปมันและไม่เคยที่จะฝืนมัน ทำมันซ้ำ ทำมันอีก ทำจนกว่ามันจะได้ ตอนที่ครูเป็นนักร้องอาชีพ แล้วเราจะต้องแกะเพลงดังใหม่ๆ ที่มันมาตามกระแส เพลงใหม่มา เพลงเก่าก็ลืมไป บางทีแกะใหม่ได้ประมาณ 5-6 เดือน เอาเพลงใหม่มาอีกละ ไอเพลงนั้นก็กลายเป็นเก่าไป เราอะสมองเราต้องจำเนื้อเพลงหนักมาก แล้วกายภาพเราก็ต้องร้องเพลงให้มันหนักมากเหมือนกัน เราร้องทุกแนว แล้วส่วนใหญ่เวลาที่เราแกะเพลงเนี่ยนักดนตรีทั้งวงเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาแกะเพลงเนี่ยเขาจะไม่ค่อย transpose key transpose key หมายความว่าอะไร สมมติว่าเสียงเราเล่นเสียงเรา เป็นเราอย่างเงี้ยที่แบบต้องไปร้องเพลง ของศิลปินที่เสียงสูงกว่าเราเนี่ยเขาจะไม่ transpose ว่าให้คุณร้องสบายนะแต่เราอะต้องขัดใจต้องฝืนใจตัวเองไปร้องคีย์เดียวกันกับศิลปินคนนั้นให้ได้แล้วความพยายามมันจึงต้องเกิดขึ้นบวกกับความขัดใจคำว่าพยายามมันอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันมีความเหนื่อยซ่อนอยู่ในนั้นแต่คือคุณต้องทำเมื่อคุณทำมันเมื่อคุณทำซ้ำเมื่อคุณขัดใจเมื่อคุณฝึกฝนทำบ่อยๆทำมันซ้ำๆๆทำอีกทำอีกอีกอีกฝืนฝืนฝืนทำทำทำมันจะได้กายภาพเราอะเส้นเสียงเราอะมันจะจำค่ะมันจะจำมันจะจำมันจะจำว่าเฮ้ยพอเราทำได้เหมือนการฝึกฝนแบบต่อยมวยคือนะนึกออกไหมตอนแรกอะคุณเตะต้นกล้วยสมมุตินะคุณยังไม่เคยเตะต้นกล้วยหรอกคุณเตะกระสอบทรายตอนแรกคุณจะเตะในยกขาเนี่ยเตะได้แค่นี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะแต่นานเข้านานเข้าขาคุณจะยกสูงขึ้นนะพึ่งพึ่งพึ่งนั่นแหละคือการฝึกฝนเหมือนกันกับเส้นเสียงเราก็เหมือนกันค่ะจะทำให้มันไปถึงเสียงสูงจะทำให้มันลงสู่เสียงต่ำเราก็ต้องฝึกมันค่ะฝึกด้วยการหาเพลงที่มันสูงฝึกด้วยการหาเพลงที่มันต่ำมาฝึกอย่างเช่นเพลงที่มันต้องเก็บลมหนักๆอะที่ปอดกับกระบังลมคุณต้องแบบโหยสูบลมเข้าไป แล้วเก็บในปอดเยอะๆเลยใหญ่ๆอ่ะแล้วกระบังลมก็ค่อยๆขับเคลื่อนให้ลมมันออกมาตามรูปปากที่เราออกเสียงแล้วผ่านกายภาพจากร่างกายนี้ผ่านมาที่หลอดเสียงเพลงที่จะต้องเก็บลมหนักๆอย่างเช่นเพลงหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจถึงให้ว่าใช่เธอยังไม่มีผู้ใดได้ใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอเห็นไหมคำทุกคำมันก็ต้องมาชัดมาเต็มด้วยนะไม่ใช่แบบหนักหัวเบาปลายก็ไม่ใช่เพลงพวกนี้คือปอดต้องแข็งแรงสิ่งที่เราฝึกฝนเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดเป็นพฤติกรรมได้หาเพลงเสียงต่ำมาฝึกอย่างเช่นไม่รักดีอ่ะไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอ นั้นเข้าใจ คำว่าเธอมันจะต้องลงให้ลึกแล้วก็ต้องล้วงลงไปลึกอย่างเงี้ยหรือเพลงที่จะต้องใช้การเก็บลมอ่ะที่มันหนักๆคือปอดต้องแข็งแรงเนี่ยอย่างเช่นเพลงของตั๊กสิริพรได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้สิ่งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทั้งใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว อย่างเงี้ยเห็นไหมคะการที่เราจะบริหารคำอะค่ะการที่เราจะบริหารคำคุณก็ต้องบริหารลมหายใจให้ได้ก่อนเพราะถ้าเกิดว่าลมหายใจคุณไม่พอมันจะกลายเป็นหนักหัวเบาปลายคำแรกมาอย่างชัดเต็มเลยแต่คำสุดท้ายแบบ ขาดเสียงหายหรือสั่นแบบเหมือนเจ้าเข้าเลยเค้นจนลมหมดร่างอ่ะเคยเป็นไหมเคยเป็นอย่างนั้นไหมนั่นแหละค่ะคือการต้องฝึกฝนการหายใจ ร้องเพลงอาชีพครูร้องหมอลำไม่ได้เลยครูร้องไม่ได้เลยหมอลำไม่ได้ครูเป็นคนกรุงเทพพ่อแม่ครูบุรีรัมย์ทั้งคู่เลยนะแต่ครูน่ะมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่2 ขวบครูก็เป็นเด็กกรุงเทพเลยค่ะแล้วเรียนแล้วก็โตที่นี่เลยครูร้องเพลงหมอลำไม่ได้อะแต่ครูร้องเพลงลูกทุ่งได้ก่อนหน้านั้นที่ครูเป็นนักร้องโรงเรียนนะคะตรงที่สมัยมัธยมอ่ะครูร้องเพลงสตริงก็เป็นลูกทุ่งครูโตมากับพุ่มพวงจริงๆสมัยที่เป็นเทปคาสเซ็ตอ่ะพุ่มพวงครูร้องได้ทุกเพลงแล้วพอครูไปร้องแพ้ใจครูก็จะร้องแบบเนี้ยเก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝันสตริงเป็นลูกทุ่งแล้ววันที่ครูต้องมาเข้าใจชีวิตใหม่ว่าเพลงมันมีประเภทของมันเพลงสตริงก็เป็นเพลงสตริงไม่ได้เอื้อนมากมายก่ายกองเพลงลูกทุ่งก็เป็นลูกทุ่งที่แบบเอื้อนหวานๆเอื้อนแบบเสน่ห์หยอดแต่การเอื้อนหมอลำก็ไม่ใช่เอื้อนแบบลูกทุ่งนะจ๊ะต้องแยกกันให้ออกนะคะว่ามันไม่เหมือนกันแล้ววันที่ครูจะต้องร้องเพลงหมอลำครูร้องไม่ได้ครูร้องไม่ได้จนครูท้อขอลาออกไม่ทำแล้วอาชีพนี้ไม่เอาแล้วไม่ร้องเพราะว่าครูไปร้องเพลงที่จังหวัดชัยภูมิค่ะตอนนั้นครูอยู่ตะวันแดงชัยภูมิแล้วคนที่นั่นก็ฟังเพลงหมอลำกันหนักมากแล้วช่วงนั้นเจเน็ตเขียวดังเพลง สาวดำรำพันคือตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีเพลงโบลักสีดำก่อนซึ่งโบลักสีดำอ่ะมือกีตาร์เขาก็แบบรับอาสาโอเคพี่ร้องให้ก็ได้แต่พอมาสาวดำรำพันค่ะคือแบบปฏิเสธไม่ได้ค่ะแล้วก็เป็นงานยากเลยที่แบบสมัยนั้นมันมีแต่เทปคาสเซ็ตกับซีดีใช่ปะครูก็เทปคาสเซ็ตอะค่ะเล่นเพลงเดียวอะจนเทปยืดเทปยานจนแบบม้วนมันกินเทปอะครูก็ยังร้องไม่ได้เลยอะช่วงที่ดนตรีเร็วๆอะร้องได้ไงแต่ช่วงที่มันร้องขึ้นหัวครูร้องไม่ได้นั่นค่ะทำให้ท้อมากเลยแต่ก็ไปต่อ ฝึกมันคือฟังเนี่ยนะเกิน100 รอบเพลงสาวดำลำพันอะจนแบบว่าเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ว่าจะทำออกกิจวัตรอะไรเนี่ยค่ะมัน inner เขาอยู่ในหัวเลยนะแบบว่ามันอยู่ในนี้เลยนะแต่ว่าพอร้องจริงร้องไม่ได้ร่างกายมันไม่ไปปากมันไม่ไปอ่ะมันไม่ได้ดังนั้นน่ะมันไม่ได้อย่างเขาอ่ะที่เขาร้องว่าสาวคนดำคือน้อง ไผเด้นอสิจองไปซ่อนบอนใส่ผู้ฟังลำลานโปรดสงสารอีน้อง ผู้ร่ำร้องแม่นส่งมา เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ตอนนั้นน่ะไม่ได้ท้อมากอะร้องได้แต่แบบท่อนที่มันเร็วๆท้อมากจนแบบลาออกพอวันหนึ่งเราขัดใจตัวเองต้องทำมันให้ได้ตั้งเป้าหมายใหม่ฉันต้องทำได้ใช้ร่างกายเราเนี่ยค่ะฝืนมันขัดใจมันทำมันอีกฝึกจนมันเข้าปากคำว่าเข้าปากในที่นี้หมายถึงการร้องเพลงเพลงนั้นดั่งเช่นเป็นเพลงของเราเองเลยคือมันง่ายเลยอะ